รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้องอ้อมจ๋า
สวัสดีค่ะนาราย
สวัสดีจ้า
ไปส่งผ้าเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แล้วนี่เที่ยงแล้วนารายทานอะไรยังคะ
ยังเลยยุ่งยุ่งอยู่
ซักผ้ารีดผ้ายุ่ง
น้องเอิร์ธยุ่งไม่มีเวลาทำกับข้าวให้น้ากินเลย เออนี่น้าจะมาถามว่าท่อน้ำที่บ้านน้านะไม่รู้มันเป็นอะไรมีน้ำสีเหลืองๆไหลออกมาน่ะซักผ้าทีไรนะคราบติดตลอดเลยอะหนู
หนูว่าน่าจะเป็นสนิมที่ปนเปื้อนมากับน้ำนะคะ
อ้าวเหรอ
ทางที่ดีน้าไรใช้เครื่องกรองน้ำใช้สิคะจะได้กรองสีกรองกลิ่นทำให้น้ำสะอาดขึ้นด้วยค่ะ
โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง ได้ได้ได้
อ๋อแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำดื่มน้ำใช้มาที่นี่ได้ตลอดนะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
อีน่ารักจริงๆขอบใจนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้าไปส่งผ้าก่อนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า อ้าวพอลล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวอย่างนั้นมานี่แสดงว่ายังไม่ได้งานนะสิท่า
ก็ใช่เนี่ยสินะไรพอดีว่าพอลล่าไปพลาดตอนสัมภาษณ์อะค่ะ
แล้วไปพลาดยังไงอะ
เขาถามพอลล่าว่าคติประจำใจพอลล่าคืออะไรพอลล่าก็ตอบไปว่าเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง
อ๋อ
เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา
โอ้
เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมาเมื่อหมดมวยแม้หมูหมาไม่มามอง
โอ้โห คติของเธอมันก็โอเคอยู่นะแต่ทำไมมันไม่ผ่านล่ะ
ก็ตอนที่พูดถึงเนี่ยไอเราก็นึกถึงที่ทำงานเก่าไง
โอ้
เลยตะคอกหมาเต็มหน้าคนสัมภาษณ์เลยอ่ะ
อย่าเข็ดกระโหลกซะเลยดิหมาเต็มหน้าฉันไม่หมดเลยเฮ้ยทำอะไรอะต้องมีสติหน่อยสิน้องยิ่งสมัยเนี้ยงานการยิ่งหายากอยู่นะนี่แกยังโชคดีนะที่น้องเอิร์ธให้ไปอยู่บ้านด้วยอะยังประหยัดค่ากินค่าอยู่ได้ไปตั้งเยอะตั้งแยะ
พอลล่าก็ไม่ได้อยากจะอยู่บ้านคุณเอิร์ธเขานานๆหรอกค่ะกลัวว่าจะเป็นขี้ปากชาวบ้านอ่ะ
เอ้า ทำไมอะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณเอิร์ธอ่ะเป็นสมภารจ้องจะกินไก่วัดอ่ะ
นี่ ไก่เน่าสิไม่ว่า
ไม่คุยกับน้าไรแล้ว
เอ้า
เสียเวลาจริงกลับบ้านดีกว่า
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอละพอละ น้าวานหน่อยสิ ถ้าน้องเอิร์ธทำกับข้าวเสร็จเมื่อไหร่อ่ะโทรบอกน้าหน่อยนะน้าจะไปกินด้วย
โอ้
อ้าว
ได้เดี๋ยวจะเอาไก่เน่ามาให้กิน
ดังนี้ อีบ้า เดี๋ยวจะแช่งให้ตกงานเลยก็ดูนะ
ครับหมวดได้เรื่องยังไงเนี่ย รบกวนแจ้งผมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ตำรวจยังจับคนที่โกงพี่ซันไม่ได้อีกเหรอคะ
ยังไม่ถึงไหนเลยเชอ นี่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปคืนพี่วินเนี่ยช่วยพี่คิดหน่อยสิ
ฉันนึกออกแล้วค่ะ เราแอบเอากล้องพี่วินไปขายสิคะเชอได้ยินพี่วินบอกว่ามันแพงอยู่นะคะ
ถ้าพี่วินเขาจับได้อะ
งั้นเชอเอาไปเก็บดีกว่า
นี่เชอใครสั่งใครสอนเนี่ยแบบเนี้ยฮะ คนเราต่อให้เดือดร้อนยังไงอะเราก็ไม่ควรขโมยของคนอื่นนะรู้ไหม
แต่เชอเห็นพี่ซันแอบขโมยเงินพี่เอิร์ธตลอดเลยนะคะ
อ๋อ เออ พี่เป็นคนไม่ดีอะเชออย่าทำตามพี่เลยนะ
เหรอ อันนี้ก็แม่นหยัง <laughs> ดูนี่ โอ้ย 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 อันนี้ก็สีแซบหาสิแตกบอกกาแฟเฮียเบิดแล้ว ซัน
ก็พอลล่าอยากเอาใจคุณเอิร์ธนี่คะพอลล่าไม่มีตังค่าเช่าห้องอ่ะถ้าไม่ได้คุณเอิร์ธเนี่ยนะคะพอลล่าก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนอะค่ะ ถ้าเจมโตเมื่อไหร่นะคะพอลล่าจะให้บวชทดแทนบุญคุณคุณเอิร์ธแน่นอนค่ะ
เจมไหนอีก
ก็ลูกในอนาคตของพี่กับจืดไงคะ
โอ้ย นี่ตกลงลูกพี่กับพี่จืดเนี่ยจะชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวแจ็คเดี๋ยวเจน เดี๋ยวจูนนี่มาเจมอีกแล้ว
ชื่อลูกเนี่ยยังไม่ชัวร์ค่ะ แต่ยึดจอจานตามพ่อไปก่อนเพราะคนนี้ชัวร์แล้ว
นี่ถ้าพี่จะชัวร์ขนาดนั้นนะนะพี่ไม่เก็บข้าวเก็บของแล้วย้ายไปอยู่กับพี่จืดเลยอะ
ทำอย่างนั้นก็ผิดผีสิคะยังไม่ได้แต่งกันสักหน่อย อีกอย่างนี่นะพี่ก็ไม่อยากให้ใครมานินทาเพราะพี่ตกงานไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าก่อผู้ชายกิน
อืมพี่ลล่าว่าแต่เมื่อไหร่พี่จะบอกที่บ้านสักทีนึงว่าพี่ตกงานอะฮะ
ไม่บอกดีกว่าค่ะคุณเอิร์ธไม่อยากให้แม่กับน้องเครียดไปด้วยอ่ะ รีบหางานให้ได้แล้วบอกทีเดียวเลยแล้วกัน
สู้ๆพี่
ค่ะ อย่างแม่ เออก็เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ เอ้าก็เฮ็ดอยู่บ้านคุณเอิร์ธนี่เด้
เฮ็ดงานอยู่อีหลีบ่พอล่ะ
เอ้าก็อีหลีตัว
โอ้ยเฮ็ดงานหยังเนาะกูเห็นมึงยืนเกาดากอยู่เนี่ย
เอ้า แม่ เจ้าคู่หู
อ้าว ก็กูแนมกูมองมึงมึงอยู่เนี่ย
แม่
เออ ตกใจซะด้วย
เออ
เอ้า
แม่
สวัสดีครับ
สวัสดี
หวัดดี
สวัสดีครับ
ครับ
ลูกหวัดดีลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจากไหนนี่
โอ้แม่บ่ได้ดำดินมาแล้วแม่ก็เสียเงินมานี่แหละ
นี่เห็นแกชะเง้อชะแงอยู่หน้าหมู่บ้านเลยก็เลยชวนแกเดินมา
อ๋อ
สิมาคือบ่บอกก่อน
โอ้ยบ่ต้องสนใจเรื่องแม่ดอกล่ะ ว่าแต่โตน่ะมาเฮ็ดงานน่ะเป็นยังแต่งตัวจังซี่ฮะ แต่งเนื้อแต่งตัว
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิด แต่ชีวิตเรามันต้องสุด อาจไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษสุด
สู้ไม่ได้อยากจะเฮียแต่เรื่องระเบียบก็ต้องเอาให้สุด
ไม่ชอบผูกมัดกับใคร เป็นโสดไปน่ะดีที่สุด
ก็อาจจะเกรียนจะรั้นแต่ชีวิตมันก็ต้องไปให้สุดแทน
อาจไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษ อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดี